สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร เช้านี้เช้าวันจันทร์นะคะ มา งานมุทิตาเนาะงานเกษียณ
เออ เกษียณของ
ของมหาลัยอาชีวศึกษาค่ะ
อะไร
สกลนครว่าคุณแม่เป็นเขาเรียกว่าจด MOU เนาะเป็นเครือข่ายด้วยกันก็คือทางมหาลัยนี่ปักดอก ปักดอกผ้าปักอะไรทำหมวกทำกระเป๋าทำอะไรก็ไปฝากให้ร้านไทยนิยมขายนะคะก็ได้ช่วยกันเอื้อเฟื้อกัน ช่วยกันเอื้อเฟื้อกันอันนี้มาในชุดไทยสีทองมากับคุณพ่อนะคะ มาชุดไทยสีทองมากับคุณพ่อ
เรียบ
มาในชุดจิตรลดาสีทองนะ ก็มีกระเป๋าลิซ่ามีกระเป๋าลิซ่าลดราคานะคะจากราคา800เหลือใบละ400นะ กระเป๋าลิซ่าใบละ800เหลือใบละ400มีทุกสีเลย ถ้าใครมีชุดจิตรลดาพอดีพอดีพายนะคะ พอดีพายพอดีพายพอดีสะดวกพอดีสะดวกพายแล้วก็ มีของมา งานเกษียณด้วยนะคะเป็นผ้าคลุมไหล่ช่วงนี้ขายของมีแต่ขายของเกษียณ ก็จะมีผ้าคลุมไหล่อย่างแพงเลยนะใส่กล่องให้แล้วก็ใส่ถุงให้นะสำหรับเป็นของฝากเกษียณนะคะ
เออ ก็เรียบร้อย
วันนี้เราก็จะไปร่วมในงานกันนะคะเพิ่งมาถึงค่ะ ไปร่วมงานกันนะคะชุดคุณแม่ใส่มีผ้าชุดขายลดราคานะคะ ชุดละ1,200 บาทนะสวยงามมากๆเลยเป็นผ้าดักแด้ค่ะใครสนใจนะคะเป็นผ้า4 เมตรนี่2 เมตรนี่2 เมตรรวมกันเป็น4 เมตรเป็นผ้าชุดนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะยกคลิปผ้าชุดขายนะคะเดี๋ยวเข้าไปเอฟกันค่ะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศของมหาลัยนะคะ คุณพ่อก็มาในชุดสีเดียวกับคุณแม่เลย นะคะบรรยากาศของมหาลัย ใหญ่กว้างค่ะ ใหญ่กว้างนะคะคุณแม่ก็เป็นคู่ค้า กับมหาลัยนะคะ นักเรียนปักนะคะนักเรียนปักสินค้านักเรียนอะไรก็ส่งไปที่ร้านไทยนิยมขายช่วยกันนะคะเป็นจด MOU กันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาถึงงานแล้วนะคะผู้คนเริ่มมากัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พ่อจดหน่อย ร้านไทยนิยม ลงทั้งสองท่านเลยเหรอ พ่อจดให้หน่อย มีค่ะ
ลงทะเบียนกันกับคุณแม่
เดี๋ยวพ่อลงให้ละ เอา
รวมกระเป๋าไหม
ไม่รวมทั้งหมดเลย ค่ะสวัสดีค่ะท่านรอง
สวยตลอดเดี๋ยวหนูถ่ายให้หนูถ่ายให้
ท่านรองคนสวย ค่ะซอสับกับคุณพ่อ บรรยากาศงานมุทิตานะคะของมหาลัยนะคะหนูเพียรคนสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เปิดแก้วขึ้น เปิดแก้วขึ้น ครับมหาลัยนี้ก็จะ ใส่ผ้าคามเป็นหลักนะคะใส่ผ้าทอมือผ้าคามเป็นหลักนะคะเพราะว่า เป็นผู้สนับสนุนการทอมือเป็นผู้สนับสนุน งานฝีมือนะคะ ทุกอย่างจะใส่เป็นผ้าคามสวัสดีค่ะ จะใส่เป็นผ้าคามทั้งหมดเลยนะ จะใส่เป็น
เวียนขา
เลยไปไทยกระเบียดนะได้ไปไทยเบียดทั้งหลังแห่งงามไปไทยทั้งหลังเปิดแก้วขึ้น โต๊ะนะคะโต๊ะ VIP ประสบอุบัติเหตุ พอปะไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูปทั้งหลัง ดูลายผ้าคามสวยสวย ลายผ้าคามสวยมาก นี่ลายคือ อาจารย์ถ่ายลายผ้า สวยมาก อันนี้สั่งตัดนะคะลายนี้ สั่งตัดเป็นลายสั่งใครตัด
ตัดค่ะพอสั่งผ้าสั่งคอด้วยค่ะ
ขอ อนุญาตนะ
พอสั่งผ้าจากทางอากาศด้วยเนาะสั่งคอผ้าด้วย
อ๋อลายเขาเรียกว่าลายอะไรลายดอกพิกุล
ลายอะไร
ลายดอกพิกุลมีเชิง
ไม่รู้มันเป็นลายเหมือนต้นข้าวอะไรสักอย่าง
ลายดอกพิกุลแล้วก็เป็นเชิง สั่งเยอะไหมคะตอนนี้
ก็ได้ห้าตัวห้าตัวค่ะ
อ๋อเหรอคะเดี๋ยวถ่ายรูปไปแล้วจะไปเอามาขาย เอามาขายที่ร้าน สวยมาก ท่านรองผู้ชายก็ลายเดียวกัน
ลายเดียวกันค่ะ
ลายเดียวกัน สวยมากเลย ค่ะ
แต่ว่าเขาทำคอตั้งเกินไป อึดอัดมากตอนนี้
ใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ว่าคอเขาทำสูงไป ไหนอาจารย์ดูสิ
มันเป็นทรงผู้ชายอะค่ะ
เหรอ ไหนอาจารย์ดู
พอดีเราคอยาวด้วยแหละ คอเราสั้น
งามอยู่ค่ะอาจารย์ท่านรอง อันนี้รองทั้งสองท่านนะเนี่ย อันนี้รองท่านที่สาม ตัดทรงผู้ชายก็สวย อันนี้ท่านรองนะคะ ลายพระคามสวยมาก
เอออันนี้ผู้ชายคอยาวก็ใส่สวย เราน่ะอึดอัด
ท่านลองไปยื
ไม่เป็นไรลองไว้
นคู่กันจะเอาไล่พระคาม ไปโฆษณา
โอ้ย
ของดีสกล มันไม่อยากคู่ สวยมากเลยนะคะลายนี้นี่ก็สวย อันนี้ก็ อันนี้ลายเกตมณี ลายดอกเกตมณี ลายผอ.คนเก่าผอ.น้อยที่เราดีไซน์ขึ้นมาแต่ผ้าตัวนี้มันจะเป็นผ้าดอนเหมือนผ้าดอนกลอยนะ มันจะนิ่มผ้ามันจะอย่างแพงผ้าดอนกลอย ผ้าจะแพงผ้าจะนิ่ม ผ้าจะนิ่มมากลายดอกเกตมณีสวยมาก ค่ะ อันนี้ลายขอพระราชทาน มหาลัยนี้ก็จะเน้นแบบสวัสดีค่ะอาจารย์ ลายผ้าดูลายผ้าข้างใน ข้างในสวย
นู่นไปข้างหลัง
อันนี้ก็สวยพระคำตัดทรงนี้ก็สวยนะคะเนี่ย ตัดทรงนี้ก็สวย พิธีกรคนเก่ง น้องเพียสอาจารย์เพียสนะคะ น่ารัก น่ารักที่สุด บรรยากาศนะคะอบอุ่นมากเลยนะ ทุกคนมาที่นี่ก็จะเป็น ในโต๊ะอีพ่อนั่ง โต๊ะอีพ่อนั่ง บรรยากาศอบอุ่น ก็จะใส่ผ้าครามกันทั้งหมดเลยนะไม่ว่าใครที่มาในงานนี้ก็จะใส่ผ้าไทย ใส่ผ้าไทยๆหมดเลย ใส่ผ้าไทยๆหมดเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะ คุณแม่กับคุณพ่อก็ใส่ผ้าไทยพ่อจะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ